ไปดิเขาเชิญแล้วน่ะ รัตนา
ว่ายังไง
เดินมานี่ เดินมา เขาเชิญแล้วรายการเขาเชิญแล้ว มาดิ นั่นโอ้ย ดู
พระลงโทษอย่างหนัก
รัตนา
ว่ายังไง
เดินมา
ไอ้แม่เย็ด
มา
พี่นวดมาแล้วพี่นวดมาแล้ว
รัตนา
อะไร
เดี๋ยวขอเชิญหน้าเวทีหน่อยครับ
เอ้ย
ขอเชิญนะครับ
หมอเชิญนะครับ
ปารัดปารัดเอ้ย
ดูโอ้
สวัสดีหมอปลาสวัสดีครับ
ดูเขาทำได้แต่ผมเลย
ปารัดสวัสดีครับ
โอ้ย
มากันละมาพบกันละ
ป้า ปารัดครับปารัด ปารัด
อย่าไปทำร้ายเขา
ผมพิธีกรนะป้า
สวัสดีพี่นุ๊กพี่ปายครับ
ครับครับสวัสดีครับหมอปลา
ผมเป็นเกียรติมากมารายการ
หมอครับ
รัตนา
เชิญเขามาข้างหน้าข้างกลางเวทีได้ไหมครับหมอ
มานี่ รัตนา มาตรงกลางสวัสดีเขาดิ มาสวัสดีเขาคนดูเยอะเลยนี่
พระท่านมองอยู่ พระท่านมองอยู่
สวัสดี รัตนา
มึงไอ้ปากเสีย
สวัสดีเขาดิ
ป้าเรียกใครครับน่ะ
พี่โนดมาแล้ว
ไหนไหนไหนครับพี่โนดไหน
พี่โนด
ไหนไหนไหนพี่โนดครับ
พี่โนดมาแล้ว
โกหกโกหกนี่แหละ
เอา หมอปลาหมอปลาเอามาตรงนี้หน่อยได้ไหมครับเอามา
รัตนา รัตนา
เดี๋ยวป้าเชิญทางนู้นก่อนนะครับป้า
ว่ายังไง
สวัสดีเขาดิ สวัสดี
พี่โนด
ไปอยู่ตรงกลางนี่มานี่
พี่โนดเองก็ลำบากใจเล่นพี่โนดสัก2 นาทีครั้งเลย
สวัสดีสวัสดีเขา
พวกมันเป็นใคร
ป้ารัต FC ป้า หมอปลาบอกป้าหน่อย FC พวก FC
FC นุ๊กปายเนี่ยรัตนา สวัสดีเขาสิ เดี๋ยว รัตนา
ไอ หมอ
เสียง
ครับไอพอดีมึงก็เหมือนหมอปลาจังเลยนะ ขอเชิญบ่าวแม็กและสาวบอลครับ
เครียดไม่ค่อยอีกแล้วพี่น้อง
สาวพรเคลียร์อะไรบ่เปิดไหมพี่น้อง
ไม้คอยบ่ติดเนี่ยผู้ใดปิดไม้คอย สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวพรสิมาไล่สดให้พี่น้องเบิ่งเป็นมือสุดท้ายแล้ว มื้อเจ้าสิบ่ได้เห็นสาวพรในโลกโซเชียลอีกแล้ว
ห่วย
มื้อนี้สาวพรสิเลิกกับบ่าวแม็กแล้ว
ห่วย กูรักแบบไหนนี่
เอ้าใส่ว่าหักกันแห้งวะ
สิมาเครียดอหย่างสิมาเครียดอหย่างกระดอกกระเดียนะเนี่ย
อย่ามายุ่งกับคอย เจ้าน่ะว่าฮักคอยแล้ว
กระเบื้องตัวอย่างในเพียงเพิ่นฮักกันนะครับฮักกันคือยังเพิ่นฮักกันในเพียง
เจ้าอย่ามายุ่งกับคอยเอาไป
เอา
แม่เครียดซ้ำ
นี่แหละพี่น้อง
เอามาสาวพรสาวพร
พี่น้องเนี่ย
สาวพร
ขัดเชียดมาเนี่ยขัดเชียดมาเนี่ยก็อยากเลิกอยากป่าอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดีกันคือเก่าพี่น้อง ฮักกันคือเก่านั่นแหละ เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย มาบอกกับพี่น้องเนี่ยนะ
อันสวัสดีครับ
เจ้าบ่ต้องมาเว้ากับคอย
เอา
สวัสดีครับ
ไปใส่กับไปโลด
ตั้งแต่มี
บ้า
ตั้ง
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่แต่งมาเนี่ยบ่อยากบอกน้ำผู้ใดหรอกบ่อยากบอกน้ำพี่น้อง
เบ้าแม็กเบ้าแม็ก
ทาไงแล้ว
เบ้าแม็กสาวพร
น่ะ
เบ้าแม็กสาวพร
เจ้าน่ะบ่ได้ฮักคอยแล้ว
เขาทะเลาะกันอยู่จะไปอีหยังเนี่ย
ว่าคอยไปเท่าที่
เขาไม่ได้ยิน
ว่าคอยดังแล้วคอยยิง
ไปความนั้นอีกได้ปะ
คอยดังแล้วคอยยิงคอยยิงได้ใส่ คันบ่ฮักคือบ่บอกกันแต่ที่แรก เจ้าสิมาหลอกมาลวงกันเฮ็ดหยัง
คอยหลอกลวงอย่าง
เจ้าหลอกลวงคอย เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอารถเด้อเนี่ยคอยให้เบิ่งตรงๆรถเนี่ย บ่าวแม็กเขาเป็นคนหลอกลวงยังสิล่ะ
บ่เคยหลอกลวงเจ้าดอกค่อยก็หักเจ้าคือเก่านั่นแหละ
เจ้าอย่ามายุ่งกับค่อย
เอา
ไปใส่กับไปรถ
โอ้
สวัสดีครับสาวพรสาวพร
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับป้าแม็กโอ้ย
สวัสดีครับสาวพรหมอแม็กเชิญครับ
หวัดดีพี่น้อง
อ่ะสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญเชิญนั่งก่อนครับ
สบายดี
เดี๋ยวยืนนี่ก่อน
สบายดีพี่น้อง
โอ้สบายดีครับสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอามันยังบ้าน
เมื่อนี้สาวพร
โอ้ย
เอาให้ยังกันมาเนี่ยเอา
วันนี้สาวพรสิมาร้องเพลงให้พี่น้องฟัง
เอาสาวพรสาวพรครับเตรียมเพลงมาบ่ครับ
เตรียมเพลงมา
เอา
คอยเฮ็ดบ่ได้
ลีลาวดีไอ้เว้าจากใจ เอียงนะว่าสัตว์เป้าไหม เลวันหักไผ่เว้าไหมเดี๋ยวนี้ ตั้งใจฟังเด้อ น้องหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
เดี๋ยวครับไอเตรียมมาหลายวันไหมครับในเพลงนี้
สาวพรเตรียมมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว
อัน
โอ้
พร
ซ้อมมา
สาวพรเตรียมมาเดือนนึงแล้ว
พ รไม่ได้ลองอยู่บ้านบักแม็กมันเต้นทั้งสี่บอก อ่ะ
เต้นเป็นเต้นให้กำลังใจเมีย
อ๋อ
ให้กำลังใจกันละ
อันผมมึงเป็นหยังแม็กฮะ
มันเป็นสไตล์
อ๋อสไตล์เนาะ
แม่แล้วพี่น้อง
พิธีกรครับ
ครับ
ครับ
ไอ้เขามาทะเลาะกันหรือเปล่าอะไร
มึงไม่ต้อง
ทำไมผมไปแล้ว
พอฉันดูอยู่เนี่ยพี่โนดมาแล้วพี่โนด
เดี๋ยว
พี่โนดมา
อะไรเนี่ย
เอานั่นนะฮักกันแล้วฮักกันนี่รักกันแล้วไง
เจ้าอย่ามายุ่งกับใคร
เดี๋ยวเชิญสาวพรกับบ่าวแม็กนั่งก่อนเลยครับ
สาวพรนั่งก่อนบ่าวแม็กนั่งก่อนครับโอเค